ก็เป็นรูปย่าแปร ก็ตอนช่วงหลังจากเราออกจากงานประจำมานะคะปีสี่เก้านะคะจนกระทั่งถึงปีหกหนึ่งหกสองอะไรเนี่ยนะคะแล้วก่อนนู้นนะก่อนปีสี่เก้าเนี่ยนะคะแล้วก็ทำงานคอมพิวเตอร์มายี่สิบห้าปี ก็ ออกมานะคะ มาทำงานสินค้าชุมชนสิบห้าปี ทีนี้ตอนช่วงทำงานสินค้าชุมชนเนี่ยแกก็ทำผ้าไหมบาติกอะไรเงี้ยแล้วก็ทำสินค้าที่ผลิตจากพืชผลทางการเกษตรและวัสดุธรรมชาติก็ได้รางวัลด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยระดับจังหวัดระดับประเทศอะไรเงี้ย ก็สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเยาวชนแล้วก็คนสูงวัยและชุมชนอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หวือหวาเลยชีวิตยากก็ไปเรื่อยๆ พอมีเงินพอประมาณนะคะก็ส่งลูกเรียน โรงเรียน Bilingual School ลูกย่าก็เติบโตอย่างมีคุณภาพก็บอกเออแม่ไม่ต้องทำงานอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวผมจัดการดูแลแม่เองเงี้ยแม่อยู่เฉยๆนะแม่กินบุญเก่าไว้พอดีก็ ทางภาครัฐเขาอยากได้บ้านที่ดินย่าที่ในกทม นะเป็นเป็นที่ โฉนดนะไม่ใช่ที่ทรัพย์สินแต่ว่าทางภาครัฐเขาอยากได้ ก็บังคับเอาไปอ่ะเราก็เลยได้เงินก้อนมาจากการที่ ขายบ้านและที่ดินในกทมนะคะก็มีบุญเก่าก็กินบุญเก่าไปนะคะไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากค่ะ แต่ย่าแปรนั่นมาย่าแปรก็ไม่สร้างหนี้สินเลยอยู่เรื่อยๆนะย่าแปรก็จะเป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์อะไรอย่างเงี้ยมันโดยนิสัยย่าแปรอยู่แล้วนะ ก็ ไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรก็ทำงานคอมพิวเตอร์ไปสอบชิงทุนไปทำงานที่ต่างประเทศไปอบรมดูงานอะไรเงี้ยนะคะ ที่ที่ทำงานคอมพิวเตอร์พอจะมาทำงานสินค้าชุมชนเราก็มีพรสวรรค์ในด้านของงาน art อยู่ใน จิตวิญญาณเราอยู่แล้วนะคะนี่ย่าทำอะไรมันก็ ทำด้วยหัวใจอ่ะมันก็สนุกไปกับงานนี่ว่า ที่ว่ารูปร่างเล็กเห็นย่านุ่งเกงขาสั้นอันนั้นที่ย่านุ่งเกงขาสั้นนั่นน่ะนะคะตอนวัยที่ย่าอายุประมาณห้าสิบห้าสิบห้าพวกนี้นะคะก็พอดีทำสินค้าชุมชนก็ ให้แม่บ้านก็ตัดกางเกงขาสั้นย่าก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์กางเกงขาสั้น ย่าออกแบบเองด้วยอะไรเงี้ยก็ ถ้าเรานั่งพนมมือพับเพียบนะคะ บนเว็บไซต์ก็ไม่มีใครใส่ใจนะมองไม่คลิกเข้ามานี่ย่าซ่อน keyword เอาไว้ซ่อน keyword ของแบรนด์สินค้าย่าไว้ก็นั่งนุ่งเกงขาสั้นย่าไม่ได้โป๊เปลือยนะแต่ย่ารู้จักมุมกล้องเนี่ยคนก็จะคลิกคลิกเข้ามาดูพอคลิกเข้ามาดูเนี่ยนะคะ keyword ของย่ามันก็จะนะคะสะสมมันก็ขึ้นไปดันขึ้นไปบน Google เลยนะคะย่าไม่เคยไปเย้ายวนยั่วยวนอะไรใครเนาะเนี่ยใครที่เอามาว่าย่ามาหมิ่นประมาทสบประมาทนะว่าย่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเนี่ยนะคะพูดกล่าววาจาโกหกใส่ร้ายป้ายสีย่าแปรเนี่ยย่าแปรก็ไม่ได้ไป ตีหรือด่าทอกลับนะเพราะว่าย่าก็ไม่ถนัดที่จะไปด่าทออะไรใครมันมันไม่จำเป็นต้องไปด่าทอหยาบโลนนะคะเพราะย่าก็อยู่ในแวดวงของนักกฎหมายนะคะก็คือญาติผู้ใหญ่ที่รู้กฎหมายย่าก็เออ มีที่ปรึกษาก็ฟ้องร้องกันไปนะคะมอง สามสองแปดสามหกแล้วก็กฎหมายว่าด้วย พี ดี พี เอ คนที่เอารูปเราไปใช้โดยที่เราไม่ได้ยินยอมเลยนะคะเราก็ฟ้องร้องเข้าไปแล้วก็ให้ไปไปตามตัวบทกฎหมายอย่างเงี้ยแล้วย่าแปรก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ จะมีที่ป่วยหนักก็ตอนที่ปีที่แล้วกลางปีกับปลายปีที่เด็กเล็กๆในชุมชนเข้ามาเล่นที่บ้านย่าบ้านย่ามีพื้นที่นะคะเขาก็มาเล่นนี่เขาก็เอาโควิดมาฝากย่าย่าก็ไม่ชอบทานยาทางเคมีหรือยาทางวิทยาศาสตร์หรือยาแผนโบแผนแผนใหม่เนี่ยย่าก็จะใช้วิธีแบบแผนโบราณก็คือทานฟ้าทะลายโจรทานสมุนไพรห้ารากเนี้ยก็เป็นหนักอยู่แต่ก็หายค่ะย่าก็ ดูแลสุขภาพย่าเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องการกินอาหารมากพวกเปรี้ยวหวานมันเค็มนี่ย่าจะหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าย่าเป็นคนที่กลัวการกลัวความอ้วนมากนะย่าก็เป็นคนที่รูปร่างปราดเปรียวเพียวลมปีนต้นไม้ปีนหลังคาได้ ย่าก็เป็นคนที่แบบเปรียวๆนะคะย่าก็พอใจรูปร่างของย่าแบบนี้เนาะ มันก็เป็นเป็นตามสังขารวัยเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นกระดูกผุกระดูกพรุนก็เป็นเรื่องปกตินะคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็มาชี้แจงให้ฟังเพราะว่าใครที่ทำผิดละเมิดเลยเราไปเราก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะก็ ไม่มี เรียกว่าไงอะ ย่าไม่ชอบไปทะเลาะอะไรกับใครที่หน้า กระทู้หน้าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะใครมาโกหกพกลมใส่ร้ายป้ายสีเราเราก็ไปว่าไปด้วยตามกฎหมายนั่นแหละ